วิธีเลือกไทม์ไลน์อนาคตที่คุณต้องการ สารจากมิติที่ 9 สภาอาร์คทูเรียนโดยแดเนียล สแครนตัน ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราสามารถเห็นไทม์ไลน์ต่างๆมากมายพร้อมกันได้เนื่องจากเราอยู่ในมิติที่ 9 และเราสามารถเห็นไทม์ไลน์ต่างๆต่อหน้าคุณแต่ละคนที่ได้รับข้อความเหล่านี้ เราทราบดีว่าไทม์ไลน์ใหม่ถูกสร้างขึ้นเมื่อคุณใช้จินตนาการ เมื่อคุณก้าวข้ามความเชื่อของคนรอบข้างและคนที่มาก่อนคุณ เรารู้ว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์มากจริงๆและสามารถไปให้ถึงดวงดาวได้อย่างแท้จริง พวกคุณหลายคนสงสัยว่าเมื่อใดที่เรือยานอวกาศจะลงจอดทั่วทั้งโลก และคุณสงสัยว่าด้วยความคิดที่ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ คุณคิดว่าการตัดสินใจเหล่านี้เกิดขึ้นภายนอกตัวคุณโดยสิ่งมีชีวิตอื่นหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่น แต่คุณต้องตัดสินใจเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณต้องตัดสินใจว่าเมื่อใดที่มนุษยชาติจะสามารถเข้าถึงพลังงานได้ฟรี คุณจะต้องตัดสินใจเมื่อคุณรับทุกสิ่งที่มาถึงคุณ ของขวัญทั้งหมดของคุณทุกสิ่งที่คุณเคยต้องการจะแสดงออกมา ไม่เป็นไรรอคุณมารับคุณเป็นคนตัดสินใจคุณเป็นคนที่มุ่งเน้นคุณเป็นคนที่สั่นสะเทือน คุณเป็นคนคิดรู้สึกทำพูดและเมื่อคุณยังคงสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ และปล่อยวางสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณก็จะกำหนดช่วงเวลาความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หากคุณสอดคล้องกับรุ่นของมวลมนุษย์ที่พร้อมเต็มที่และเปิดกว้าง ติดต่อในปีหน้าแล้วคุณจะได้ประสบการณ์นั้นแต่ถ้าคุณมองไปรอบๆแล้วพูดว่ามนุษย์คนอื่นๆเหล่านี้ยังไม่พร้อม คุณก็จะติดอยู่ที่ไทม์ไลน์นั้น มันขึ้นอยู่กับคุณ คิดถึงเพื่อนมนุษย์และตัวคุณเองให้ดีขึ้น แทนที่จะสนใจข้อบกพร่องและข้อบกพร่องของคุณ ให้สนใจว่าคุณมาไกลแค่ไหนมีศักยภาพมากแค่ไหนในตัวคุณแต่ละคน และโฟกัสที่ความรักที่คุณเป็นและความรักที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และในขณะที่คุณอยู่ที่นั่นให้จดจ่อกับความจริงที่ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั่วทั้งกาแล็กซี่คือความรัก พวกเขาเป็นแหล่งพลังงาน และแน่นอนว่าหลายคนได้ทำในสิ่งที่น้อยกว่าที่คุณคาดหวังจากแหล่งที่มาของพลังงาน Source Energy Being แต่นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ในการให้อภัยพวกเขา คุณจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสิ่ง นั่นคือทางเลือกของคุณนั่นเป็นทางเลือกที่จะทำให้คุณรู้สึกดีที่สุดเมื่อคุณทำมัน ไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ เพราะคุณต้องเลือกเพื่อที่จะได้เป็นอย่างที่คุณเป็นจริงๆ และการเป็นอย่างที่คุณเป็นคือที่ที่ถนนทุกสายนำไปสู่ คุณกำลังกลับบ้านไปที่แหล่งที่มาหรือพระผู้สร้าง ซอส คุณอยู่ที่นั่นเพื่อจดจำว่าคุณเป็นใคร ดังนั้นอย่าลืมว่าอย่าตกหลุมพรางของการมองว่าตัวเองตัวเล็กไม่สำคัญและถูกกำหนดให้มีประสบการณ์บางอย่างโลกคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นชีวิตของคุณดีขึ้นได้แม้ในมาตรฐานสูงสุดหากคุณยอมให้เป็นเช่นนั้นและคุณกำลังกลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้นตัวตนในมิติที่5ของคุณ ไม่ว่าคนอื่นจะทำอะไรหรือไม่ว่าบางครั้งมันจะปรากฏออกมาอย่างไรเลือกไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองตอนนี้โดยตระหนักว่าคุณกำลังเลือกและไทม์ไลน์ที่จะรู้สึกดีที่สุดสำหรับคุณนั้นมีอยู่จริง พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดยบูส